ในแพนพิษณุอะนะคะ ออกไปแล้วเหรอคะ ออกไปเมื่อไหร่คะ
นี่ครับเมื่อ1 สิงหาคมครับ
เฮ้ยสร้อย สร้อย
ฉันสังหรณ์ใจอ่ะ
สังหรณ์อะไร
ก็ ช่างซ่อมเปียโน เล่นเปียโนก็เก่ง แล้วก็ยังตามจี๊ดไปทุกหนทุกแห่งแล้วก็เล่นเพลงตราบสิ้นดินฟ้าได้ด้วย แล้วยังจะมาอยู่บ้านพี่แอบพี่กลีบอ่ะ แค่ว่าจะเป็นใครไปได้อ่ะ
หัวหน้าเหรอ
มันก็ไม่น่าเชื่อแต่ว่า แกคิดว่าจะเป็นใครไปได้เหรอ
งั้นป่ะ ไปดูให้รู้กันเลย
ไปหาหัวหน้าเหรอ
ใช่ ไปดูให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยอ่ะ จะมาค้างคาใจอยู่นี่ทำไมล่ะ
เชิญทางนี้เลยครับ
ไปครับ ชื่อครับ
ชื่อนายพันธ์ครับน้องชาย
นามคุณครับ
แสนดีครับ
เชิญ
ทางนี้เลยครับพี่
ต่อไปครับ เป็นไรครับ
ทางนี้ครับพี่
แพนพิษณุค่ะ
แพนพิษณุเหรอ
ค่ะมาเยี่ยมแพนพิษณุ
เอ๊ะนายพงษ์พันธ์พิษณุหรือแพนพิษณุเนี่ยได้รับอภัยโทษไปตั้งนานแล้วนี่ครับ
ฮะ อะไรนะคะในแพนพิษณุอะนะคะ ออกไปแล้วเหรอคะ ออกไปเมื่อไหร่คะ
นี่ครับเมื่อ1 สิงหาคมครับ
เฮ้ยสร้อย สร้อย สร้อยทำใจดี
หัวหน้าเขาพ้นโทษ วันเดียวกับที่ฉันรับมั่นคุณบันเทิงเลย ทำไมอะ ทำไมฉันเป็นแบบนี้บังออน
ไม่เอานะสร้อยแกอย่าคิดมากสิ
หัวหน้าเขาโกรธฉันมาก ขนาดพ้นโทษยังไม่ยอมบอกฉันเลยอะ ช่างซ่อมเปียโนคนนั้นคือหัวหน้าแน่ๆบังออน2 เดือนแล้ว2 เดือนที่เขาตามปกป้องดูแลลูกโดยไม่ให้ฉันรู้ ก็ต้องโกรธและเกลียดฉันเต็มทน ฉันได้ตำรวจตามจับหัวหน้า จนหัวหน้าต้องหนีไป จริง ฉันก็จะไม่ได้เจอหน้าพ่อเขาอีกเพราะฉันน่ะ ฉันพรากลูกพรากพ่อเขาอีกแล้วบังออน ทำไมฉันถึงได้เลวร้ายขนาดนี้
สายน้ำยังไหล สายใจไม่เคยเหือดแห้ง ตะวันยังคงส่องแสง ไม่เคยสิ้นแรงรักเธอ แม้นานเท่าไร หัวใจยังเพ้อ ขอรักเธอ ตราบสิ้น